สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถอีโคคาร์อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ก็คือ Suzuki Swift นะคะคันนี้เป็น 1.2 นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้ไมล์วิ่งเพียงหลักหมื่นโล ใช้งานน้อยมากๆนะคะ บอกเลยกับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 385,000 บาทค่ะนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์อย่างนี้นะคะ ใครชอบสีนี้นะคะ โดนใจสีนี้นะคะ จองมาเลยค่ะนะคะ จองแค่ 1,000 บาทนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะ จะพาลูกค้าท่านเลยนะคะ ไปรับชมรับฟังออปชั่นกันค่ะ คันนี้นะคะ ไฟหน้ากลมโตนะคะ ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ เป็นไฟหน้า multi reflector นะคะ ไฟหน้า multi reflector ดวงเรียวกลมโตอย่างนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกด้านล่าง นะคะ คันนี้นะคะออกแบบคล้ายๆกับซุปเปอร์คาร์เลยนะคะ แบรนด์หนึ่งเนาะ คล้ายๆกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าจะได้เป็น แม็กมาแล้วนะคะ ลูกค้าเก่าเนี่ยเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะคะ พร้อมท่อเสียงเพราะๆเลยนะคะ ใครชอบสายซิ่งนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ สีแดงนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สีเดิมแท้จากโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะคะคันนี้นะ ไฟเลี้ยวนะคะ ที่แกล้มทั้งสองฝั่ง นะคะ แม็กสีขาวตัดกับตัวรถมากๆนะคะ พร้อมยางปี 2019 นะคะ สวยจริงนะคะคันนี้นะ บอกเลยนะคะว่าใครได้ไปในราคา 385,000 บาทคุ้มมากๆ เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันค่ะ นะคะ ด้านในนะคะบอกเลยนะคะว่าใหม่สุดๆ เจ้าของเก่านะคะ ดูแลรักษาเป็นอย่างดี นะคะ กระจกทั้ง 4 บานปรับไฟฟ้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ พวงมาลัยนะคะ มี multifunction สวยๆเลยนะคะ คอนโซลหน้ารถนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ ดูสปอร์ตสุดๆนะคะ ถ่ายรูปด้านในอัพลงเฟซอัพลงสตอรี่นะคะ ใครๆก็นึกว่าขับมินิคาร์หรือมินิคูเปอร์นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ แท้เดิมจากโรงงานนะคะ เบาะทรงสปอร์ตสุดๆนะคะ เบาะทรงสปอร์ตสุดๆนะคะ เพดานฝ้านะคะ บอกเลยว่าไม่มีอักขระ ไม่มีของขลังนะคะ ใหม่สวยเนียนกริบสุดๆนะ ที่เปิดประตูนะคะฝั่งคนผู้โดยสารนะคะเปิดแบบนี้เลยนะ ดูนะคะด้านใน กว้างขวาง นะคะกว้างจริงๆนะคะคันนี้นะ เบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ คันนี้เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตู นะคะ ไฟท้ายนะคะ LED นะคะไฟท้าย LED นะคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดนะคะป้ายทะเบียนนะคะ7กไก่ฮนกฮูก8522กรุงเทพมหานคร นะคันนี้นะคะบอกเลยว่าสวยสุดๆนะคะราคาสุดพิเศษเร้าใจเลย 385,000 บาทกับ Suzuki Swift 1.2 นะคะตัวท็อปสุดเลยนะคะคันนี้นะ สีแดงแรงฤทธิ์อย่างนี้นะคะเรามีโฉมเก่าเราก็มีนะคะ Suzuki Swift โฉมเก่าเราก็มีนะคะสวยๆเลยคุณพี่ขาเดี๋ยวพาไปชมสีขาวแบบคร่าวๆกันก่อนนะคะ Suzuki Swift คันนี้ปี 2017 นะคะไมล์วิ่งเพียง 37,000 โลนะคะราคา 339,000 บาทนะคะคันนี้บอกเลยว่าผ่อน 6,000 กว่าบาทเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ Suzuki Swift นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ 0967252736 นะคะเบอร์เอมมี่กับ ID Line ทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ เข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะเดี๋ยวเอมมี่ค่ะทดลองขับเองนะคะ สวยๆเลยนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทย 95 เนาะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะวันนี้เอมมี่นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ